อ่ะแล้วก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่จากนี้ไปชีเปลือยจะทรงประสิทธิภาพ part ที่เจ็ดนะครับผม คือไอ้ทำเชียร์นี่เราก็อ่าเรากะว่าจะมาตั้งนานแล้วแหละนะ มันเอ่อชื่ออะไรเนี่ยอุโมงค์ออตัสใช่ใช่คือคือเรากะจะมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาสักทีเพราะว่ามัวแต่แวะข้างทาง ก็วันนี้ก็จะมาเคลียร์ให้มันจบๆไปนะฮะส่วนที่อยู่ในมือของผมคือของเล่นใหม่ครับอย่าได้ใส่ใจโอเค อ่า มันเป็นของเล่นใหม่ที่ผมผมเพิ่งจะ เอ่อเรียกว่าอะไรดี เพิ่งจะ เพิ่งจะได้มาตอนไลฟ์คราวที่แล้ว ก็ จัดว่าเป็นของเล่นที่สนุกใช้ได้ <laughs> โอเค แล้วไม่ทราบว่า อ่าไหนดูสิโอเค อ่ะอุโมงค์ออตัส อ่าแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นลิฟต์ใช่ไหมอ่าลงมาลงมา เออ ในพรเอาพรลืมลืมเปิดพรเพิ่ม หวังว่าจะใช้เวลาสำรวจไม่มากครับ ก่อนนะ โอ้โห อ่าอ่ามา อ่ามา อืม บอกเลยว่าไอเนี่ย ต่อยมันกว่ากระบองเลยอีก แต่กระบองก็ทำให้ศัตรูติดสตันได้นะ เอาละ อ่าซ้ายหรือขวา โอ้โหหอยทากเต็มไปเบิร์ดเลยครับพี่ เออว่าเอ้ยไอหอยทากพวกนี้มันร้าย ไม่สิไม่ใช่แค่หอยทากข้างนอกก็มีนี่ไง ข้างนอกก็มีตัว ตัวตัว ข้างนอกก็มีตัวยิงเวทนี่หว่าจัดการให้หมดเลย เมื่อกี้รู้สึกว่านี่ปะ ก็หอยทาก ตรงนี้หนึ่งตัว นี้หนึ่งตัวโอเค ตรงนี้เป็นสอนเป็นมีดขว้างผลึกแก้วแล้วก็เป็น วัตถุดิบคราฟของ แค่นี้หรอ มาแค่นี้นะ ไม่มีทางลับแน่ใจ ไม่มีเชื่อก็ได้ อ่าโอเคต่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุโมงค์นี้มันจะไปโผล่ตรงไหนนะฮะแต่ก็นั่นแหละไปตามทางเรื่อยแล้วกัน หนึ่งสอง เห็นแน่ๆแล้วสามสี่อืมมีมีแน่ๆแล้วสี่ตัวอ่ะตรงนี้มีห้า ต่อยหน่อยนะครับ อ่า หึ โอ๊ยโอ๊ยชิบ เดี๋ยวไอ้พวกไอ้พวกคนเหมืองที่มันใช้เวทได้นี่มันเยอะขนาดนี้เหรอ โย่ bro อืมเอาไปดินี่มานี่แหละของเล่นใหม่ที่ผมพูดถึงมัดเพลิง Burning Finger อืมอ่ะ ตายซะ โอเคเรียบร้อย ใบอัลเทเรียโอเคได้มาก็ดี โอเค จริงๆไอ้หมัดนี่แม่งเคลือบได้เคลือบได้หลายอย่างมากเลยนะฮะถ้าใครดูไลฟ์มาจะรู้นะ คือผมผมผมเคลือบทุกอย่างที่มีเลยอะตอนตอนได้มาครั้งแรกๆลองก็ลองเคลือบทุกอย่างที่มีเลยแม่งเคลือบได้หมดเลยโคตรเท่ อ่าโอเค เดินขึ้นมาบันไดตรงนั้นใช่ไหม จะขึ้นมาตรงบันไดนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนล็อกเป้าอะไรได้ข้างบน เอออ่านต่อครับต่อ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  ตรงนี้ตายเพราะอะไรกัน ตกเหวตายนี่กูจะขำให้ มันตกเหวตายจริงด้วย <laughs> บร อ่า เอ๊ะโอ้อ้อ นี่มัน ไอ้นี่นี่นะอุโมงค์ที่เชื่อมกับ part ที่แล้วหรือเปล่านะ อ๋อเป็นอีกอีกโซนหนึ่งของอุโมงค์ part ที่แล้วนี่เองอ๋อ ถ้างั้นก็เข้าใจได้อยู่ อ่า ทางไหนต่อวะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วใช่ไหมขอไปเก็บวัตถุดิบก่อน เอ๊ มีอะไรให้เก็บอีกไหมจ๊ะโอ้นั่นมันเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบมองข้ามแล้ว ดูดีๆแล้วก็มีของให้เก็บเยอะเหมือนกัน อ่า ทางนี้ไปไปไหน อ๋อโอเคทางนี้กลับมาตรงตรงนี้เนาะ แสดงว่าเราต้องไอ้นี่เหรอเราต้องเราต้องโดดลงตรงนี้ ไปได้ มีอะไรให้เก็บอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ เห็นจลัดชั้นเลว ก็คือไอผมผมจำได้ว่า part ที่แล้วมันจะมีสะพานอยู่ที่หนึ่งที่เอ้ยมันมันจะมีมันจะมีอ่า มันจะมีเพิงเรียกว่าเพิงระเบียงแล้วกันนะมันจะมีระเบียงอยู่ที่หนึ่งที่มองลงมาจากสะพานของถ้ำ part ที่แล้วได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ ก็เดี๋ยวจะปีนขึ้นไป ปีนได้เปล่า รู้สึกเกี่ยวสันหลังยังไงไม่รู้อ่าโอเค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  ปึ๊บอ่ะไหนดูซิมีอะไร เครื่องรางสรรพาวุธบวกหนึ่งโอ้ ลด equip load อ๋อมาเก็บตรงนี้เองสินะ อ่าโอเคเป็นเครื่องรางที่เอาไว้สำหรับอ่าทำให้แบกของได้หนักขึ้น โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วก็ต่อเลยแล้วกัน อ่า โอเค ถึงบอสแล้วเหรอเร็วจัง ถึงบอสเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็ อ่า เหมือนจะเป็นอุโมงค์ที่เอา ไม่รู้บอสเป็นตัวอะไรบอสเออเดี๋ยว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 ผลึกแก้วมันรู้สึกแก้วอ๋อโอเคกูได้ใช้กระบองแล้ว สองตัวโอ้โหพระสงฆ์ อ่ะเรา เรียกรูเทลแล้วกันว่าเราเพิ่งเออหลังจบ stream มาก่อนผมไปอัปเกรดรูเทลมาแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ มา Burning เออ Burning พอง อืมก็คงต้องใช้กระบองนั่นแหละ ดูตรงเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเป็นอ่า มันเป็นบอสที่ถ้าใช้อาวุธอย่างอื่นที่เป็นพวกแทงหรือฟันจะตีไม่เข้าแต่ว่าถ้าเป็นกระบองก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อ่าโอเคไป วิ่งเลยแล้วกัน น่าจะไม่มีของให้เก็บแล้วแหละเพราะเราเก็บไปหมดแล้ว แค่นั้น ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันแต่ก็ถ้าเป็นในพวกหุ่นผลึกแก้วก็น่าจะพวกถ้าไม่อาวุธผลึกแก้วก็คงจะเป็นกระดิ่งตีบวกละมั้ง คูฮูลิน สายฟ้าทำอะไรมันไม่ได้ เนี่ยพอเป็นกระบองแล้ว easy เลยอ่ะ อืมแต่ก็ดูถูกไม่ได้อยู่ดี แย่จัง มนุษย์ผลึกแก้วหอกกับมนุษย์ผลึกแก้วกงจักร อืมโอเค ประมาทไปหน่อยขอโทษ คิดว่าสายฟ้าก็คงไม่มีผลกับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ อ่ะได้เวลาของนายแล้วเพื่อน โล่คนบาปศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการออกเมนต์มาแล้วหมายถึงหมายถึงผ่านการใส่เท่าสงครามสุดเทพมาแล้วมา อ่าตรงนี้เป็น safe zone ของเรา โอเค ปัวอ่าตัวแตก โอเคเรียบร้อยเสร็จเป็นหนึ่งเดี๋ยวขอฮิวเลือดก่อน อ่า ไอโล่นี่มันเอาไว้กลางอาณาเขตฮิวได้นิดหน่อยเหมือนกันก็ถือว่าดีถือว่าดีแหละ อืมทุบเข้าไปฮะ อยู่ตัวคนเดียวก็ งั้นงั้นเลยเว้ย โอ้ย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 ใจเย็นพี่ มากลางอาณาเขต นี่ฮะเลือด summon เลือดเลือดมันมีผลกับ summon เราด้วยนะเลือด summon เราเด้งขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้เห็นปะ โอเคเรียบร้อยไหนดูซิได้อะไร กระดิ่งของนักขุดสีขาว โอ้ ขั้นสองเหรอก็แสดงว่าเราเราตีบวกอาวุธพิเศษได้ถึงบวกสี่ป่ะถ้าจำไม่ผิด อ่าเดี๋ยวลองไปมอบที่โต๊ะกลมดูแล้วกัน ออกออกจากดันกัน มันว่าบอกได้เลยใช่ไหม ไม่ได้เลยนะ โอเค อ่ะ ไป ไปเอาเอากระดิ่งไปให้ยายกันยายครับกระดิ่งกระดิ่งพอกระดิ่งมาให้ แล้ว น่าจะห้องนั้น เอามานี่ห้องทยงบุรี อ่าโอเค มา ทีนี้ก็ ยายจ๋า กระดิ่ง ดูซื้ออะไรบ้าง อ๋อโอเคกระดิ่งเป็นหินแร่สีขาวเพิ่มขึ้นมานะฮะตอนแรกเรามีสองอันนี้นะ ก็จะเพิ่มเป็นหินแร่สีขาวขั้นสามกับหินแร่สีขาวขั้นสี่อ่ะโอเคเข้าใจเข้าใจ เอาละโอเคก็ตามโควต้านะฮะหนึ่ง dungeon หนึ่งคลิปนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ หรือถ้าดูไม่จบก็ไม่เป็นไรก็แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วแหละเอาจริงๆ <laughs> โอเคครับก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไป วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะงั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม Enjoy your life enjoy your game เหมือนเดิมครับ บ๊ายบายจ้า